สวัสดีครับกลับมาดูดวงรายวันกันนะครับกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับทางรหัสพยากรณ์ Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 26 นะครับพฤศจิกายน พศ 2566 นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับขึ้น 14 ค่ำเดือน 12 ปีเถาะนะครับจศ 1385 นะครับตามปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับ ก็ยังไงก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็น คลิปการทำนายดวงรายวันนะครับแล้วก็เลขนำโชค ของคนทั้ง 7 วันนะครับแล้วก็การกดติดตามก็กดง่ายมากครับก็คือจากมุมขวาล่างของหน้าจอเนี่ยครับจะมีปุ่มคำว่ากดติดตามเนี่ยก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ ระบบก็สามารถจะกดติดตามได้ทันทีนะครับแล้วก็ยังไงสำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงนะครับเป็นการส่วนตัวก็สามารถที่จะ ทักมาที่ LINE แอด ที่ปรากฏบนหน้าจอที่ได้เลยครับหรือว่าถ้าสนใจหรือท่านที่ถนัดในการใช้ แอปของ True คือดวง360เนี่ยก็สามารถที่จะ จองคิวผมคือครูหนุ่มรหัสพยากรณ์ที่อยู่ในแอปดวง360ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีการเปิดคอร์สใหม่ในแง่ของการสอนวิชาพยากรณ์คือเลข7ตัว9ฐานประยุกต์นะครับ ในแง่ของภาคพื้นฐานและก็ภาคพยากรณ์ครับจะเปิดในเดือนต้นเดือนมกราคมนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถ้าสนใจที่จะเรียนก็สามารถจะจองคิวมาทางด้าน LINE แอดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้นะครับหรือว่าช่องทางต่างๆที่ปรากฏได้ครับที่ก็จะมีคนคอยติดต่อรับคิวให้นะครับรวมทั้งวิชาไพ่ยิปซี78ใบด้วยนะครับก็จะเปิดรับด้วยเช่นกันนะครับแล้วจากนั้นก็จะมีวิชาอื่นทยอยเปิดตามเข้ามาอีกทีนะครับเพราะต้องจัดคิวนึงนะครับเพราะว่าเวลาก็มีจำกัดนะครับเพราะส่วนใหญ่จะสอนได้เฉพาะส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าวันธรรมดาก็ทราบว่าหลายท่านก็อาจจะติดงานกันแต่ถ้าท่านใดสนใจจะเรียนวันธรรมดาอะไรต่างๆก็สามารถจะติดต่อมาดูมาจองคิวไว้ก่อนได้นะครับจะได้ดูว่าจำนวนนักเรียนเนี่ย มากน้อยแค่ไหนในการจะจัดคิวให้นะครับโอเคอ่ะก่อนอื่นเราก็มาดูดวงกันต่อแล้วครับสำหรับดวงรายวันในวันนี้นะครับว่า เป็นดวงรายวันของชาวอาทิตย์ก่อนครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอาทิตย์วันนี้เนี่ยเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราจะได้ไพ่ได้ไพ่แต่ไฮโดรแพงคือไพ่พระครับไพ่พระขึ้นมาแสดงว่าวันนี้โชคลาภก็ถือว่าอาจจะมีโชคลาภเล็กน้อยไม่มากนะครับเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับต่อจากนั้นเราก็มาสู่ในแง่ของ การงานของชาววันอาทิตย์นะครับสำหรับคนที่ต้องทำงานนะครับเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็ทราบว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์แต่คนที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่5เหรียญนะก็ถือว่า5เหรียญขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ก็อาจจะไม่ได้งานนะครับหรือว่าไม่ได้งานไม่ได้ตามเป้านะครับก็ ถือว่าถ้าจะค้าจะขายก็อาจจะเงียบๆนะครับวันนี้ก็ร่างกายที่ต้องทำงานวันนี้ก็วางแผนตั้งรับไปดีแล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะมาดูกันในแง่ความรักนะครับความรักของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่5ดาบนะครับก็ถือว่าวันนี้ อาจจะมีเรื่อง งองแงงงองแงงระหองแหงกันในครอบครัวเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับ ชาวอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพยายาม สานความสัมพันธ์ตั้งสติคุยกันดีๆเอาใจกันหน่อยนะครับจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ชาวโสดครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่2เหรียญก็ถือว่าวันนี้ก็เช่นกันนะครับชาวโสดก็จะมีปัญหาในแง่ของความสัมพันธ์อาจจะไม่ลงรอยกันอาจจะต้องปรับจูนความสัมพันธ์ความคิดกันนิดนึงนะครับสำหรับชาวโสดวันอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับก็แสดงว่าวันนี้ก็ไม่ค่อยดูจะไม่ค่อยดีในแง่ความรักทั้งชาวคนที่มีครอบครัวและคนที่โสดนะครับ โอเคจากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพครับสุขภาพของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่อัศวินดาบก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังค่อนข้างดีอยู่มากนะครับสำหรับชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ เลขนำโชคจากไพ่กันนะครับเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลข07นะครับ ต่อจากนั้นเป็นหมายเลข39นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข04นะครับ07 39แล้วก็04นะครับเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับก็ลองปรับใช้ดูนะครับถ้าผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ต่อมาเราก็มาสู่ชาววันจันทร์กันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องกังครับมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่7ไม้ก็ถือว่าวันนี้จะมีโชคลาภแบบกลางๆ เข้ามาก็ได้นะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่การงานครับการงานของชาววันจันทร์สำหรับคนที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ราชินีถ้วยก็ถือว่าการนี้การงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับมีคนช่วยเหลือประสานงานกันค่อนข้างดีแล้วก็ รวมทั้งการค้าการขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่คิงถ้วยก็ถือว่า ความรักในครอบครัวยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของชาวโสดชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่8ถ้วย8ถ้วยแสดงว่าวันนี้เป็นวันที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ติดธุระห่างไกลกันไปไม่ค่อยได้เจอกันนะครับวันนี้นะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่ยังโสดนะครับ อาจจะเป็นอะไรที่ต้องต่างคนต่างไปทำธุระนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูที่ยังโสดนะต่อมาก็มาดูแง่สุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่3ไม้ก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังคงแข็งแรงดีอยู่นะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาสู่ในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่กันนะครับเลขนำโชคจากไพ่หมายเลขแรกก็คือ หมายเลข73นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลข43นะครับเรียงกันเลยนะครับ73 43และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ86นะครับ 73 43 86 เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับโอเคต่อมาเรามาสู่ชาววันอังคารกันนะครับ ว่าชาวอังคารครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับ มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมมีอะไรที่ต้องระวังไหมนะครับสำหรับชาวอังคารนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนกันนะครับโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Strength ก็ถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภแบบกลางๆเข้ามาได้นะครับสำหรับชาวอังคารนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาวอังคารที่จะต้องทำงานในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราก็จะได้8ดาบก็ถือ8ไม้นะครับ8ไม้ถือว่าวันนี้ยังสามารถการงานก็ผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขาย การค้าการขายก็ถือว่ามีลูกค้ามาอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวอังคารนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันบ้างความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วชาวอังคารปรากฏว่าขึ้นไพ่5ดาบก็ถือว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันเกิดขึ้นในแง่ของความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆนะครับในการคุยกันเจรจากันนะครับ จากนั้นเรามาดูกันในแง่ของชาวโสดบ้างชาวโสดอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่7เหรียญก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสด อังคารนะครับ ต่อมาเรามาสู่ในแง่สุขภาพกันนะครับ สุขภาพของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Emperor ก็ถือว่าสุขภาพยังเยี่ยมอยู่นะครับสำหรับชาวอังคารในวันนี้นะครับไม่มีอะไรต้องห่วงมากในแง่สุขภาพนะครับ ต่อมาเรามาสู่ในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่กันบ้างนะครับเลขนำโชคจากไพ่นะครับสำหรับชาวอังคารวันนี้หมายเลขแรกก็คือ หมายเลข85นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาก็จะเป็นหมายเลข28นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข24นะครับ85 28 แล้วก็24เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวอังคารในวันนี้นะครับ เราไปปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลยังไงมาเล่าสู่กันฟังนะครับต่อมาเรามาสู่ชาววันพุธกันบ้างนะครับผ่านไปแล้วหนวด3วันนะครับ ต่อมาเป็นชาววันพุธนะครับ ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับ เราจะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับตกลงว่าปรากฏว่าโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับ เราได้ไพ่ อัศวินถ้วยก็ถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภระดับกลางๆเข้ามาได้นะครับสำหรับชาวพุธนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานสำหรับชาวพุธที่ต้องทำงานวันนี้นะครับ ปรากฏว่าการงานนะครับได้ไพ่ The Magician ก็ถือว่าวันนี้การงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งการค้าการขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวพุธนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วชาววันพุธนะครับ ปรากฏว่า ขึ้นไพ่เด็กถือไม้ก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังหวานชื่นกันอยู่นะครับสำหรับชาววันพุธนะครับที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่4ดาบนะครับ4ดาบก็ถือว่าวันนี้ สัมพันธภาพอาจจะต้องพักทำ เขาเรียกว่า ปรับความเข้าใจกันนิดนึงนะครับวันนี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นพยายามให้ใจเย็นกันในแง่ของการคุยกันนะครับทุกอย่างจะได้ผ่านพ้นไปได้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูกันในแง่สุขภาพสุขภาพของชาวพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่10ถ้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังเยี่ยมอยู่นะครับสำหรับชาวพุธนะครับ ไม่มีอะไรต้องห่วงมากในแง่สุขภาพนะครับ ต่อมาเรามาสู่ในแง่เลขนำโชคครับเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวพุธในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข67นะครับ ต่อจากนั้นเป็นหมายเลข91นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข74 67 91 กับ74นะครับเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวพุธในวันนี้นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูเหมือนกันอ่ะผ่านไปแล้วทั้งหมดกี่วันละ4วันนะครับต่อมาเป็นชาววันพฤหัสนะครับ ว่าชาวพฤหัสมาดูกันครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาวพฤหัสนะครับ เรามาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่5ไม้ก็ถือว่าโชคลาภยังไม่เข้านะครับยังมาไม่ถึงครับรอไปก่อนนะครับสำหรับชาวพฤหัสนะครับ ต่อมาเป็นในแง่ของ การงานครับการงานของชาวพฤหัสที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือดาบแสดงว่าวันนี้การงานอาจจะไม่ค่อยเข้าเป้านะครับอาจจะมีการ ดีเลย์หรือว่าผิดแผนไปนะครับนัดไม่เป็นนัดหรือต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งค้าขายการขายก็เช่นกันนะครับอาจจะถูกลูกค้าเบี้ยวอะไรต่างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพยายามวางแผนตั้งรับดีๆกันแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นแง่ของความรักนะครับความรักของชาวพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่5ถ้วยก็ถือว่าวันนี้ อาจจะเป็นวันที่ไม่ค่อย happy ในแง่ของความรักอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ผิดใจกันก็เจ้าพ่อแม่เจ้าอะไรนะเรียกว่าพ่อแง่แม่งอนกันนะครับวันนี้ก็ตั้งสติดีกันนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของชาวโสดชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ก็คือ ขึ้นไพ่ The High Priestess ก็คือราชินีพระจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของชาวโสดนะครับก็ระวังนะครับวันนี้คนที่เรา คุยด้วยอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือยังนะครับหรืออาจจะมีเรื่องของมือที่สามมาแทรกได้นะครับสำหรับ ชาวโสดวันพฤหัสนะครับต่อมาในแง่ของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เด็กถือไม้ก็ถือว่าสุขภาพยังดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่เลขนำโชคนะครับเลขนำโชคจากไพ่นะครับวันนี้หมายเลขแรกก็คือหมายเลข08นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลข69นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข68นะครับ08 69แล้วก็68เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ เอาล่ะผ่านไปแล้วทั้งหมดกี่วันละ5วันนะครับต่อมาเราเป็นวันศุกร์ชาววันศุกร์บ้างนะครับเรามาดูกันครับว่าชาววันศุกร์นะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภ เป็นเช่นไรบ้างนะครับสำหรับชาววันศุกร์ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันศุกร์วันนี้นะครับ เราจะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนแล้วกันนะครับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Moon นะครับ The Moon ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ โชคลาภจะไม่เข้านะครับรอไปก่อนนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของการงานครับการงานของชาววันศุกร์สำหรับคนที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่10เหรียญนะครับถือว่าวันนี้ถ้าใครจะต้องทำงานวันนี้ก็ถือว่า งานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายหรือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างเต็มที่เลยนะครับวันนี้ค่อนข้างดีนะครับต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ความรักนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่7ไม้ก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวจะไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาพูดถึงในแง่ของชาวโสดนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่า ขึ้นไพ่ The Hierophant นะครับ The Hierophant ก็ถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสด ก็ยังมาสามารถสานต่อไปได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ยังเป็นคนโสดจริงๆวันนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะครับอาจจะยังไม่เจอคนถูกใจแต่ใครที่เจอใครแล้ววันนี้ก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีครับ ต่อมาในแง่ของ สุขภาพครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่8เหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่เลขนำโชคนะครับเลขนำโชคจากไพ่ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้หมายเลข71นะครับ ต่อมาเป็นหมายเลข94นะครับ เลขหมายเลขนึงคือ38นะครับ71 94และ38นะครับเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ โอเคต่อมานะครับเราก็มาสู่ ชาววันเสาร์นะครับ ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ เรามาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่7ดาบครับแสดงว่า7ดาบก็คือโชคลาภยังไม่เข้านะครับรอไปก่อนนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับสำหรับชาววันเสาร์ที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่อัศวินเหรียญก็ถือว่าวันนี้การงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายก็มีกำไรค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่7เหรียญก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังหวานชื่นกันอยู่นะครับ ต่อมาในแง่ของชาวโสดนะครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่7ไม้ก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่สุขภาพกันละกันครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Lover นะครับ The Lover ก็ถือว่าสุขภาพยังดีอยู่ค่อนข้างมากนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ โอเคต่อมาเรามาสู่ในแง่ของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ หมายเลขแรกก็คือหมายเลขก็คือ42นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมานะครับก็คือ หมายเลข92นะครับ แล้วอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข33นะครับ42 92และ33เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาแชร์ให้ทราบกันจะได้ร่วมกันยินดีด้วยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทายดวงรายวันในวันนี้สำหรับคนทั้ง7วันนะครับแล้วก็เลขนำโชคของคนทั้ง7วันก็ไปปรับใช้กันดูนะครับดวงที่ทายไปก็ถือว่าเป็นดวงทั่วไปนะครับอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับดวงของท่าน 100% ก็ได้นะครับแต่ถ้าจะให้ตรงก็แนะนำว่าสามารถทำมาดูดวงเป็นการส่วนตัวได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับจะคลิปจะออกทุกเที่ยงคืนนะครับก็รับผู้ที่ติดตามก็สามารถที่จะรอรับฟังได้เลยนะครับหลังจากเที่ยงคืนเป้งเนี่ยเลยคลิปขึ้นมาเลยนะครับ ก็สามารถจะใช้ในวางแผนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันได้นะครับ แล้วก็ยังไงถ้าสนใจจะเรียนวิชาพยากรณ์นะครับก็สามารถจะติดต่อทักมา ที่ LINE แอดที่เห็นอยู่หน้าจอหรือช่องทางต่างๆที่ปรากฏอยู่ใน YouTube นี้ได้เลยนะครับจะมีคนติดต่อรับได้นะครับตอนนี้ก็จะเปิดหลักสูตร7ตัว9ฐานประยุกต์นะครับทั้งภาคพื้นฐานและภาคพยากรณ์นะครับแล้วก็จะมีภาคยิปซีด้วยนะครับแล้วก็หลักสูตรอื่นก็จะตามมาอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะเปิดอีกครั้งหนึ่งในเดือนต้นเดือนมกราคมนะครับปีหน้านะครับก็อีกประมาณเดือนนึงนะครับก็ สามารถจองคิวกันมาได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าสนใจจะเรียนกันเป็นกลุ่มย่อยก็สามารถจะจองกันมาต่างหากอีกทีก็ได้นะครับก็แล้วแต่จำนวนที่ผู้ที่จะจองเข้ามานะครับ โอเคงั้นยังไงก็ ขออวยพรให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังในวันนี้ประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับยังไงเราก็พบกันอีกครั้งหนึ่งต่อในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมสวัสดีนะครับ